แน่นอนว่ากำลังจะครบรอบ สิบ ปีอัลบั้มฮาวายยังยอนฮาวาแล้วคลิปที่แล้วเราก็พูดถึงไปแล้วนิดหน่อย คลิปนี้เราก็อยากจะมาชวนแชร์ความประทับใจแล้วกันว่าทำไมหลายๆคนรวมถึงเราด้วยเนี่ยถึงคิดว่าอัลบั้มนี้เนี่ยเป็นอัลบั้มที่ดีที่สุดตลอดกาลและรู้สึกผูกพันกับอัลบั้มนี้มากที่สุดนั่นเองนะครับผมอย่างที่ท็อปเคยเล่าไปในคลิปที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นคลิปการทำเนื้อเรื่องปลายเปิดที่อัลบั้มนี้ก็ทำไว้ดีมากเช่นกันคือทำเนื้อเรื่องที่สามารถก่อให้เกิดการพูดคุยของแฟนคลับว่าเออจริงๆแล้วเส้นเรื่องที่แท้จริงมันเป็นยังไงหรือว่ามันมีฉากจบที่แท้จริงเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้อัลบั้มนี้มันมีการแบบก่อให้เกิด community หรือก่อให้เกิดการพูดคุยการบอกเล่าแบบปากต่อปากนะครับผม แล้วก็ในอีกแง่มุมหนึ่งอยู่ในคลิปของการที่เราบอกว่าเพลง บี ที เอส เป็นเพลงเพื่อชีวิตในอัลบั้มนี้ก็ถือว่าเป็นอัลบั้มที่บอกเล่ามุมมองตัวตนของชีวิตวัยรุ่นได้ดีเช่นกันผ่านใน เอ็ม วี แล้วก็ผ่านคอนเซปต์ผ่าน short film ต่างๆนะครับผมเราก็เลยจะมาสรุปความคิดเห็นของท็อปละกันผ่านตัวคอนเซปต์ของอัลบั้มนี้นี่แหละคือมันเริ่มมาตั้งแต่ชื่อของซีรีส์แล้วเนาะ The Most Beautiful Moment in Life ช่วงเวลาที่งดงามที่สุดของชีวิตเราก็เชื่อมั่นว่าช่วงเวลาเนี้ยเขาพูดถึงช่วงเวลาความเป็นวัยรุ่นได้แบบมันคือช่วงเวลาที่หลายๆคนได้เรียนรู้อะไรบางอย่างเป็นครั้งแรกได้มีประสบการณ์เรื่องราวในชีวิตหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นแล้วก็อาจจะมีทั้งช่วงเวลาที่มีความสุขมีทั้งช่วงเวลาที่เจ็บปวดล้มเหลวแล้วก็ได้เรียนรู้เพื่อเติบโตมาจนถึงปัจจุบันได้ซึ่งในช่วงที่ผลงานซีรีส์นี้กำลังออนอยู่แน่นอนว่าศิลปิน เคป๊อป ก็ต้องคู่กับกลุ่มคนดูที่เป็นวัยรุ่นอยู่แล้วเนาะดังนั้นเนี่ยการออกซีรีส์นี้มาช่วงเวลาของวัยรุ่นมันก็ทำให้เข้าถึงกลุ่มผู้ฟังที่เป็นวัยรุ่นได้ง่ายอยู่แล้วซีรีส์นี้มันพูดถึงอะไรมันมีการแสดง เอ็ม วี ในภาพของการที่เหล่าหนุ่มๆเพื่อนๆวัยรุ่นเจ็ดคนเนี่ยเป็นเพื่อนกันที่ใช้ชีวิตสนุกสุดเหวี่ยงเออมันก็เหมือนกับกลุ่มวัยรุ่นทั่วไปแหละเออที่แบบมีเพื่อนที่สนุกสนานใช้ชีวิตมีแบบ hang out กินดื่มปาร์ตี้ก็อาจจะเป็นตัวแทนชีวิตของใครๆหลายคนแต่ในอีกมุมหนึ่งใน เอ็ม วี อย่าง I Need You หรือ Run หรือใน Short Film Prologue Butterfly เนี่ยก็มีการพูดถึงอีกมุมหนึ่งเช่นกันที่ชีวิตของวัยรุ่นกลุ่มนี้เองเนี่ยประสบปัญหาชีวิตด้วยไม่ว่าจะเป็นปัญหาในวัยเด็กครอบครัวทะเลาะกันหรือตัวของเพื่อนที่คบกันมาเองทะเลาะกันแล้วมีความรุนแรงบางอย่างที่เกิดขึ้นซึ่งมันรุนแรงจนขนาดที่ว่าอาจจะทำให้เกิดการสูญเสียได้เลยทีเดียวบางครั้งการที่ชีวิตของคนเราอ่ะเออมันยังไม่เคยเจอประสบการณ์เหล่านี้มาก่อนแล้วมันต้องเจอเรื่องราวที่มันแบบหนักๆเป็นครั้งแรกบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องราวเล็กๆก็ได้อย่างเช่นแบบเออเราสอบตกเป็นครั้งแรกโดนพ่อแม่ด่าเป็นครั้งแรกทะเลาะกับเพื่อนเป็นครั้งแรก หรืออกหักเป็นครั้งแรกอะเชื่อว่า บี ที เอส อะอยากจะสื่อสารในเรื่องของความเจ็บปวดเหล่านี้ออกมาให้ทุกคนได้รู้ว่าเออตัวของ บี ที เอส เนี่ยก็เป็นวัยรุ่นที่ผ่านเรื่องราวเหล่านี้เขาก็เข้าใจเรื่องราวเหล่านี้เช่นกันเขาก็เลยอยากจะเป็นอีกคนกลุ่มหนึ่งที่สื่อสารว่าพวกเขาเข้าใจแล้วก็อยากจะพาทุกๆคนเนี่ยก้าวข้ามผ่านจุดนี้ไปด้วยกันโดยการที่แสดงความเข้าอกเข้าใจหรือแสดงภาพที่ให้เห็นว่าเออทุกๆคนก็มีปัญหาเหล่านี้ด้วยเช่นกันรวมถึงตัวของเหล่า บี ที เอส เองเนี่ยเขาก็มีปัญหาเขาก็ struggle เกี่ยวกับการทำผลงานเพลงในฐานะของการเป็นศิลปินด้วยกันนะครับผมจะเห็นผ่านในตัว intro ตั้งแต่อัลบั้มฮวายังยันทวา part แรกเลยที่เป็น intro ของพี่ suga เนาะที่เออบอกเล่าถึงความกดดันในฐานะของศิลปินว่าแบบเออทำไมผลงานของเขาถึงไม่ประสบความสำเร็จสักทีแล้วมันก็ยัง มีความกดดันมาจากสังคมรอบข้าง จากเพื่อนๆที่อาจจะประสบความสำเร็จไปแล้วด้วยหรือรวมถึงความกดดันที่มาจากครอบครัวที่อาจจะแสดงความเป็นห่วงเท่านั้นเองจนทำให้ตัวของพวกเขาเนี่ยกดดันตัวเองว่าเมื่อไหร่ บี ที เอส จะประสบความสำเร็จในมุมมองของศิลปินสักทีเราก็เชื่อว่าแฟนคลับเนี่ยสัมผัสได้ถึงสิ่งเหล่านี้ด้วยเช่นกันเออมันก็เลยทำให้แบบตัวของ ARMY เองแล้วก็ตัวของ บี ที เอส เนี่ยสามารถเชื่อมโยงความรู้สึกถึงกันและกันได้มันก็เลยทำให้เราสัมผัสได้ถึงการเรียนรู้การเจ็บปวดซึ่งกันและกันมันก็เลยทำให้แบบเออพวกเราเนี่ยเติบโตไปด้วยกันได้และเรื่องราวเหล่านี้มันก็ถูกขมวดปมด้วยเพลง Epilogue young forever ที่ถือว่าเป็นบทส่งท้ายแล้วกันที่เหล่า บี ที เอส เนี่ยได้พูดถึงมุมมองของการทำผลงานของพวกเขาแล้วซึ่งในตัวเนื้อเพลงเนี่ยได้เล่าถึงในจุดที่ว่าพวกเขาเนี่ยก็เริ่มมาอยู่ในจุดที่มีแฟนคลับมีผู้ฟังยอมรับเขาแล้วยอมรับในผลงานเพลงทำให้พวกเขาเนี่ยได้ขึ้นไปแสดงบนเวทีแล้วมีผู้ฟังจำนวนหนึ่งแต่ตัวเขาเองอ่ะก็ รับรู้เลยว่าแฟนคลับเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่กับเราได้ตลอดไป วันหนึ่งแฟนคลับก็อาจจะมีวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปหรือผลงานของพวกเขามันอาจจะไม่สามารถดึงดูดแฟนคลับให้อยู่กับตัวพวกเขาได้อีกต่อไปแล้วแต่สิ่งที่พวกเขารู้สึกว่าเออยังอยากทำตามยังอยากยึดมั่นอยู่นั่นก็คือความรู้สึกที่ตัว บี ที เอส เองอ่ะรักในการสร้างผลงานรักในดนตรียังคงมีความฝันและความหวังที่อยากจะเป็นศิลปินและยังคงใช้ชีวิตอย่างนี้อีกต่อไปเรื่อยๆแล้วก็พวกเขายังบอกไว้ในเพลงอีกว่าพวกเขาก็ยังอยากจะย้อนเวลากลับมาสู่วัยหนุ่มที่พวกเขายังคงเป็นศิลปินที่มีพวกเราเป็นแฟนคลับอยู่เสมอนั่นเองนะครับผมเนี่ยแล้วพวกแกก็ชอบทำเพลงอะไรแบบเนี้ยที่ เราคิดว่าคนดูที่เป็น ARMY เองอ่ะน่าจะเข้าใจสิ่งที่เราพยายามสื่อสารอยู่คือเขา เข้าถึงอารมณ์ของแฟนคลับได้ดีมากๆเลยว่าแบบความรักในความฝันของพวกเขาอะเออมันเยอะมากจริงๆจนทำให้พวกเราสัมผัสได้เออนั่นก็คงจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งด้วยเช่นกันที่ทำให้ ARMY เนี่ยรักพวกเขานะครับผม แล้วเพื่อนๆ ARMY ล่ะมีความรู้สึกประทับใจอะไรกับซีรีส์อัลบั้มนี้บ้างหรือว่าแบบอยากจะบอกอะไรกับพวกเขาบังทันก็สามารถพูดคุยเข้ามาคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์ที่มีต่ออัลบั้มซีรีส์นี้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของท็อปในวันศุกร์ได้นะฮะและถ้าใครยังไม่จุใจสามารถรับชมคลิปที่เราพูดถึงผลงานของ บี ที เอส ได้ที่ตรงนี้แล้วก็คลิปที่พูดถึงมุมมองที่มีต่อแฟนคลับเกาหลีได้ที่ตรงนี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย